ก็เป็นช่วงที่ซากุระกำลังออกแน่เลยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมทุกคน แต่นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมทุกคน เฮ้ยแต่มันสวยมากมันเป็นสีขาวหมดเลยนะผมทุกคนนี่ดู ทุกคนเย็นมาก こんにちは ทุกคนผมจะบอกให้เมื่อกี้ผมเห็นคนญี่ปุ่นครับผมทุกคนเขาสวัสดีผมก่อนนะผมทุกคนแต่ผมไม่ได้สวัสดีเขาเพราะว่าผมตื่นเต้นนะผมทุกคนผมไม่ค่อยกล้าทักทายเขาครับผมทุกคนอย่างที่ผมบอกปะ ทุกคนเห็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะผมทุกคนว่าบ้านเขาจะไม่ค่อยมีหน้าบ้านยื่นออกมานะผมทุกคน คนดู นี่บ้านเรือนของเขานี่เขาจอดรถอย่างนี้เลยนะทุกคนดู บ้านเขาจอดรถอย่างนี้เลยนะผมทุกคน ผมก็อยากให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนได้เห็นว่าบรรยากาศที่มัน มันไม่ใช่โซนในเมืองแต่มันโซนอยู่นอกเมืองอย่างเงี้ยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ไอการสร้างบ้านเป็นยังไงถนนอยู่แถวนี้เป็นยังไงบ้างผมก็อยากให้ พี่น้องที่น่ารักของ ทุกๆคนได้เห็นกันนะผมทุกคน บ๊ายบาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคนยังไงก็กราบสวัสดีทุกคนตอนเช้าก็ด้วยผมทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยด้วยผมทุกคนกับ ช่วงเช้าเช้าก่อนเริ่มงานครับผมทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินเข้าไป ในซอยด้านในครับผมทุกคนว่าบ้านเรือนเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทาง ของที่นี่เป็นยังไงครับผมทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้พาทุกคนมาวันนั้นช่วงนั้นมันหนาวมากแล้วมันเดินไม่ไหวทุกคนผมเดินไปแบบว่ายิ่งหนาวผมทุกคนนี่ วันนี้ก็ยังหนาวอยู่ผมทุกคนแต่ยัง หนาวไม่มากนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่ก็เป็นเหมือนโซนต่างจังหวัดครับผมทุกคน เหมือนว่าเราอยู่ในต่างจังหวัดนะผมทุกคนแล้วก็อยู่นอกๆเมืองหน่อยนะผมทุกคนแต่ก็เวลาไปซื้อของเราก็จะเข้าไปในเมืองนะผมทุกคน ทุกคนดูต้นไม้ดิ เนี่ยช่วงใบไม้กำลังออกครับผมทุกคนเพราะว่าต้นที่ที่หิมะตกเสร็จปุ๊บนี่กำลังดอกสวยๆเลยผมทุกคนดูดิ โอ้สวยครับผมทุกคนนี่ ต้นไม้กำลังออกดอกครับผมทุกคนดู โอ้ ก็เป็นช่วงที่ซากุระกำลังออกแน่เลยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมทุกคน แต่นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมทุกคน เฮ้ยแต่มันสวยมากมันเป็นสีขาวหมดเลยนะผมทุกคนนี่ดูดิ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆ อือหือสวยงามครับผมทุกคน โอ้สวยครับผมทุกคนเพราะว่าช่วงช่วงใบไม้ร่วงเสร็จเพราะว่าหิมะตกเสร็จปุ๊บมันก็กำลังผลิใบใหม่นะผมทุกคนนี่มันก็สวยสดงดงามครับผมทุกคนนี่ดู ดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบผมให้ทุกคนดูอีกรอบก่อน ดูดิทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะ ทุกคนเย็นมาก こんにちはทุกคนดูแปลงผักเขาปลูก ทางโค้ง ทุกคนผมจะบอกให้เมื่อกี้ผมเห็นคนญี่ปุ่นครับผมทุกคนเขาสวัสดีผมก่อนนะผมทุกคนแต่ผมไม่ได้สวัสดีเขาเพราะว่าผมตื่นเต้นนะผมทุกคนผมไม่ค่อยกล้าทักทายเขาครับผมทุกคน เมื่อกี้เขาก็ได้ทำการสวัสดีเรานะครับผมทุกคนผมก็สวัสดีเขากลับไปนะครับผมทุกคน นี่ นี่จะเป็นทางโล่งเลยนะ ทุกคนดูบ้านเรือนเขาดิ มันย้อนแสง พอดีมันย้อนแสงมันมองไม่เห็นนะผมทุกคนบ้านเรือนเขาแบบว่า เขาสร้างบ้านแบบว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีหน้าบ้านไม่มีที่ ไม่มีหน้าบ้านแบบว่ายื่นออกมาอะไรเงี้ย บ้านเขาก็จะเป็นแบบว่า แบบว่าเป็นบ้านเลยทุกคนไม่มีหลังคายื่นออกมาด้านนอกนะผมทุกคน โคตรเท่เลยนะผมทุกคนผมว่าสวยดีนะ นี่เห็นภาพเห็นปะ อยู่ไกลมากทุกคนมองไม่เห็นหรอก นี่ มัน พอดีมันย้อนแสงทุกคน แดดขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นมันย้อนแสงก็เลยมันมองไม่เห็นครับผมทุกคน นี่ทุกคนดูบ้านเรือนเขาดิ สุดยอดเลย มันย้อนแสงทุกคนมองไม่เห็นนะ ทุกคนเห็นไหม เห็นเห็นไหมทุกคนลางๆวะเห็นภาพบ้านเขามันจะไม่มี มันจะไม่มีหลังคายื่นออกมานะครับผมทุกคน โคตรเฟี้ยวผม เนี่ยตรงนี้เขาจะปลูกพวกผักเผือกอะไรนิดนึงครับเนี่ยเห็นปะ มีรอยการปลูกผักนะ นี่จะเป็นทางลงไปทางลัดหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้นะเพราะลุงกรเคยพาผมมาหรือเปล่ามันจะเป็นทางลัดที่อ้อมไปเข้า เมืองหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ผมทุกคนเพราะว่า นานๆผมจะขึ้นมาทีครับผมทุกคน มาก็อยู่ไม่นานมาแป๊บเดียวก็ต้องกลับไปก็เราก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วผมทุกคน ทุกคนเห็นปะ เห็นปะทุกคน ที่ผมบอกทุกคนอ่ะหน้าบ้านเขาจะไม่มีหลังคา เห็นปะหน้าบ้านของคนญี่ปุ่นจะไม่มีหลังคายื่นออกมา ทุกคน ทุกคนว่านี้ต้นสนไหม ผมสงสัยมาหลายรอบแล้วผมว่าต้นสนแน่เลย คุณดู ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับต้นสนไหมทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนเดินมาไกลหน่อย ก็เหมือนช่วงเช้าๆออกกำลังกายครับผมทุกคน อากาศดีดีนะครับผมทุกคนแต่ผมพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่เป็นเลยนะผมไม่รู้ภาษาเลยครับผมทุกคน ต้นอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่เห็นป่ะทุกคน ถ้าเราเข้ามาเนี่ยบ้านเรือนเขาจะเยอะหน่อย มันไม่ค่อยเห็นทุกคนมันย้อนแสงครับผม มันย้อนแสงครับผมทุกคน ทุกคนดู เขาใช้แผงรถอะโซลาร์เซลล์กันเยอะมากเลยนะ โซลาร์เซลล์นี่เพิ่งติดมา ตอนไหนไม่รู้ผมมารอบที่ มารอบที่สี่รอบที่ห้าเนี่ย ผมมาเห็นเขาเพิ่งติดเนี่ย เนี่ยรอบนี้เขาก็ยังติดอยู่ เขาใช้พลังงานนะผมทุกคน กูว่าเหมือนว่าเขาเขาเห็นลูกพี่ผมบอกว่า เขาจะขายไฟให้ ให้ไปทาง เข้าเข้าสายไฟไปทาง กรมทางหลวงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็เหมือนว่าเขาขายอ่ะเขาผลิตผลิตไฟเพื่อขายอย่างเงี้ย ทุกคนนะ ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่นะผมทุกคนดู แผงโซลาร์เซลล์ ทุกคนดูบ้านเรือนเขาโคตรเจ๋ง เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ผมให้ทุกคนดูว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีหน้าบ้านทุกคนดูนะ ผมปวดคอมากเลย บ้านเขาจะไม่ค่อยมีหน้าบ้านทุกคนดู เห็นไหมทุกคนนี่บ้านเขาจะไม่ค่อยมีหน้าบ้าน ยื่นออกมานะ นี่เห็นไหม อย่างที่ผมบอกปะ ทุกคนเห็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะผมทุกคนว่าบ้านเขาจะไม่ค่อยมีหน้าบ้านยื่นออกมานะผมทุกคน ว่าเจ๋ง นี่ดูดิดูบ้านเขาดิทุกคน บรรยากาศนะ บรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะผมทุกคน บรรยากาศดีนะครับวันนี้ไม่เย็นมากนะผมทุกคนกำลังดีนะครับผม คนดู นี่บ้านเรือนของเขานี่เขาจอดรถอย่างนี้เลยนะทุกคนดู บ้านเขาจอดรถอย่างนี้เลยนะผมทุกคน เฮ้ยอันนี้ผักที่เราซื้อที่ อันนี้หรือเปล่า ผมว่าอันเดียวกันแน่เลย ผักเหมือนมากเลยเห็นปะ คนดูบ้านเขาจอดรถดิ คนดูดิ อย่างที่ โอ้ย เฮ้ยทุกคนเนี่ยผมพาทุกคนเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย ผมก็อยากให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนได้เห็นว่าบรรยากาศที่มัน มันไม่ใช่โซนในเมืองแต่มันโซนอยู่นอกเมืองอย่างเงี้ยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ไอการสร้างบ้านเป็นยังไงถนนอยู่แถวนี้เป็นยังไงบ้างผมก็อยากให้ พี่น้องที่น่ารักของ ทุกๆคนได้เห็นกันนะผมทุกคน เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยทางที่ป้ายสีแดงที่ผมเคยบอกทุกคน ห้ามข้ามต้องชะลอก่อนนะครับผมทุกคน ทุกคน ทุกคน นี่ผมผมพาทุกคนเดินมาประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้ว ผมว่า ผมเริ่มเหนื่อยแล้วมันก็ไกลอยู่ ไกลแล้วด้วยผมทุกคน อันนี้จะเป็นตู้กดน้ำครับผมทุกคนเฮ้ยตู้ที่นี่มีน้ำโค้กด้วยเว้ย ตู้หน้าบ้านเราไม่มีน้ำโค้กครับผมทุกคน โอเคผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกนะผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจนะผมด้วยผมนะผมทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับผมทุกคนว่าบ้านเรือนเขาเป็นยังไงบ้างครับถนน ทางเดินหรือว่ายังไงเป็นยังไงบ้างก็คร่าวๆผมทุกคนในวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ๆครับผมทุกคน สู้ๆครับผมทุกคน อ่าผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันด้วยครับทุกคนทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนไหมเขาปลูกผักดูดิ นี่ครับผมทุกคนบ้านเรือนของคนญี่ปุ่นนะครับทุกคนดู เจ๋งไหมต้นไม้เขาโคตรเสียว เห็นปะบ้านเขาจะไม่ค่อยมี หลังคายื่นออกมาทุกคนเห็นไหม อย่างที่ผมบอกทุกคนแหละ ว้าว ลมเย็นครับผมทุกคน ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยครับผมทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนผมจะบอกว่าวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินมาโคตรไกลเลยทุกคน ไปถึงเกือบโน่นไปทางโน่นทุกคนโอ้ย เนี่ยทุกคนตอนเดินกลับ ขาเริ่มล้าเลยทีเดียวเชียวครับผมทุกคนนี่ เนี่ยมาจุดที่เราถ่ายที่ผมให้ดูต้นไม้ใบไม้ผลิตใหม่นะผมทุกคนดอกผลิตใหม่นะ นี่ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วผมทุกคน เนี่ย เพราะว่าบ้านเราอยู่นู่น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 เห็นบริษัทนี้ใช่ป่ะอยู่หลังบริษัทนี่ครับ ชิบเราต้องดูดูก่อนเดี๋ยววันหน้าผมพาทุกคนไปฝั่งนี้มากกว่า หรือว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะขึ้นไปนู่นแล้วจะไปโผล่ทางที่มีคนเดินมาฝั่งนู้นนะผมทุกคนนี่ทางนี้นะ จะไปโผล่ทางนู้นนี่เขาปลูกผักดู วันนั้นที่ผมพาทุกคนมาดูตอนหิมะมันจะเป็น สีขาวหมดเลยทุกคนจำได้ไหมตรงเนี้ย คือว่าตรงนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยนะผมทุกคนนี่ นี่ นี่ก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะผมทุกคนวันนี้ไม่มีหิมะนะครับผมทุกคน กลับมาถึงเลยนะครับผมทุกคน อันนี้ยังไม่ผลิตใบนะผมทุกคน แต่นี่ก็ใบไม้ร่วงครับ ยังไม่ผลิตใบ ทุกคนเห็นป่ะที่เมื่อกี้ที่ผมบอกทุกคนว่า ไอ้ไอ้ตู้กาแฟที่โน่นที่ผมให้ทุกคนได้เห็นอ่ะ มันมีโค้กอะไรดีมากเลยแต่ตู้เราไม่ค่อยมีเลยทุกคนดูดิ นี่ แตกต่างกันนะทุกคน เพราะว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะผมทุกคน
ถ่ายทางนี้เลยเนี่ยเนี่ยอ่ะดอกใกล้ๆเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุเมะอุเมะ
ทุกคนคือว่าพี่เขาได้บอกไว้ว่าเขาเรียกว่าดอกอูเมะนะผมทุกคนนี่ สวยสดงดงามนะ
กำลังบานนะ
กำลังบาน